สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็มาอยู่กันที่โรงแรมอรุณธารานะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 31 เป็นวันลอยกระทงวันที่ 2 นั่นเอง เมื่อวานนะคะพี่เอด้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ คือแต่ละคนก็ต่างไปทำงานกันก็เลยไม่ได้มาลอยกระทงนะคะ วันนี้ก็ขอฉลองหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้ห้องที่เป็นห้องชมวิวนะคะ เป็นห้องพิเศษมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
เปิดตัวนี้สิ
ลืม
โอเค
คุณแม่กับคุณยายไม่ต้องตกใจนะคะ
เข้ามาแล้ว
นี่ทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นตรงที่ชมวิวนะคะซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำด้วย
ห้องสูตรห้องสูตร
ข้างล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ
ห้องอาราบี
ห้องสูตร
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่แต่งตัวนะคะ
โอเค
ข้างในนี้นะคะจะมีตู้เย็นแล้วก็กาแฟ
ดัง
อะไรแถมด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีถ้วยกาแฟนะคะ
อืม
แล้วก็มีกระติกน้ำร้อนค่ะ มีเครื่อง ชงกาแฟ ข้างในเขาก็จะมีเครื่องดื่มให้นะคะ ข้างในมีเครื่องดื่มให้ด้วยนะ มีขนมด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าห้องน้ำนะคะ ไม่ได้เล็กเหมือนที่โรงแรมแต่ละที่นะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องชั้นนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องห้อย ห้องน้ำไฮโซหรูหรามากเลยค่ะ นี่เป็นหลอดไฟก็กดไป ทะดานี่คือไฮไลท์ของเรานะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยไม่ใช่สระว่ายน้ำมีอ่างด้วย นี่
จากุชี่
จากุชิ ซึ่งข้างในยังไม่มีน้ำแต่ก็จะลงไปก่อน
อ่า
อันนี้นะคะก็จะมี
เปิดแช่ได้เลย
ของที่เขาเอาไว้นะคะสปาได้ด้วยนะคะอันนี้สามารถที่จะสปาได้ อันนี้นะคะก็จะเป็น อะไรอ่ะ
เปิดให้น้ำออก
อ๋อเปิดให้น้ำอ๋อมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เปิด
ก็ไม่รู้ว่าอะไร
น้ำร้อนไงน้ำร้อนที่จะเข้ามา
อันนี้นะคะก็จะเป็น อะไรเนี่ยคุณพ่ออันนี้
นะ
นี่คืออะไรคะ
เปิดน้ำก๊อกน้ำ
กรองน้ำมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อ่า ก๊อกน้ำร้อนไง
อ๋อ
น้ำเย็นน้ำร้อน
อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำเย็นเอ้ยอันนี้เป็นน้ำร้อนอันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ
เออ ใช่ใช่
ซึ่งจะ อันนี้นะคะก็จะมีหมอนหนุน
แยกกัน
อันนี้ก็เป็นของตกแต่ง
อืม
ซึ่งอันนี้นะคะว่างมากๆอันนี้นะไม่ใช่ว่าหลุดนะทุกคนมันเป็นที่ปั๊มนะคะ
เออ
สามารถประกอบได้ นี่ เดี๋ยวเรานะคะมันมีห้องอาบน้ำด้วยนะทุกคน นั่นคือห้องอาบน้ำนะคะหรือห้องล้างตัวนั่นเอง ก็มีอยู่ข้างในด้วย นี่ ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะว่าจะมีคนเห็นจากข้างนอก สามารถที่จะ ปิดผ้าตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ คือไม่ต้องกังวลนะว่าคนด้านนอกจะเห็นนะคะเพราะว่าเขามีที่ปิดผ้าด้วยแล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือมีสบู่อะไรให้เรียบร้อยเลย มีไดร์เป่าผมให้ด้วย นี่นะคะเป็นไดร์เป่าผม มีให้อันนี้เป็นไม้แคะหู มา อันนี้ก็จะเป็นเตียงค่ะ เป็นเตียงอันนี้ก็จะเห็นห้องน้ำ เมื่อกี้นะคะซึ่งสามารถที่จะเปิดทะลุได้นะคะ นี่ค่ะเปิดทะลุได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะซึ่ง ก็จะมีโซฟาด้วยนะคะจริงๆไม่ต้องเอาเตียงเสริมก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะอันนี้ก็เป็นลิ้นชักไว้เก็บของอันนี้ก็จะเป็นทีวีที่สำคัญเขามียากันยุงให้ด้วยแล้วก็มีดินสอให้ด้วยค่ะดินสอที่แบบว่าเคยบางครั้งแบบว่าอยากจดอะไรก็มีดินสอให้จดอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล็กนะทุกคน มีระเบียงด้วยค่ะทุกคนระเบียงนี้ก็สวยมากๆเดี๋ยวเรามาเปิดดูระเบียงกัน
ว้าวอาเทียมเหรอ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้สามารถนั่งได้นะคะนั่งอาหารได้ที่นี่นะคะทุกคนมันยังมีห้องอาหารแล้วก็มีฟิตเนสอีกด้วยนะคะ
เกาอะไรนั่นน่ะ
วันนี้เราจะมาตอกกี่กา
อัดขึ้นไปเกาขาไป
ว
เกาแกรกแกรกแกรก
อันนี้นะคะทุกคนก็จะติดแม่น้ำปิงด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปลอยกระทงกันตรงนี้
ใช่
มีท่าน้ำลงไป
แล้วก็ข้างๆนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะ
เขาวิ่งหนีอะไร
อ่ะข้างๆนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน
ลอยกระทงน้ำแดง
ใช่
ฝนตกช่วงนี้ฝนตกน้ำเลยแดงหน่อยนึง
สีโอวัลติน
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณนะคะที่ฟ้าเป็นใจไม่ตกให้เรา
อยู่ที่
ถ้าฝนตกวันนี้เด็กๆไม่ได้เล่นน้ำแล้ว
เออไปใส่
เออ
มืดกันไปใส่
นี่ค่ะทุกคนข้างๆนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำมีความยาวที่ยาว
สระเด็กด้วยปะ
จ้ะ
มากๆ
หืม
เดี๋ยวก็ประมวลใส่เสื้อผ้ากระโดดลงนี่เลยเนอะ
ไม่มีสระเด็ก
ตรงนี้ไง
พ่อ
ตื้น
ทุกคนรู้ไหมคะว่าใครนะคะที่ขี้เกียจเปลี่ยนชุดนะคะไม่ใช่ขี้เกียจเปลี่ยนชุดหรอกทุกคนขี้เกียจลงไปข้างล่างนะคะสามารถกระโดดจากตรงนี้แล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้
ๆมันไม่เล็กเหรอ
อันนี้เป็นส่วนของ
ล้อเล่นค่ะ
โรงแรมนั่นนี่
ก็โรงแรมแล้วนี่
แล้วก็ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นที่ อาบน้ำก่อนลงสระนะคะทุกคนก็ ใครจะเล่นน้ำก็อย่าลืมอาบน้ำก่อนลงสระด้วยนะ นะคะ อ่ะก็วันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะเราจะมาถ่ายอีกครั้งตอนเราจะไปลอยกระทงแล้ววันนี้นะคะเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก่อนที่จะลาไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้เยอะๆนะคะให้กดให้ถึงล้านไลค์เลยนะอาจารย์มนตรีจะได้ดีใจ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์นะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องอาจารย์มนตรีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลังจากเมื่อเช้านะคะที่เรานะคะพาทุกคนนะคะทัวร์
แม่
โรงแรมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงตรงเป๊ะๆพอดีเลยค่ะทุกคนเนี่ย6 โมงตรงเป๊ะๆพอดีเลยเป๊ะๆเป๊ะๆพอดีเลยค่ะ
อืม
คือ
เดี๋ยวกำลังมา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โรงแรมที่ติดแม่น้ำปิงนะคะ ข้างๆนี้นะคะเป็นแม่น้ำค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ คุณยายทักทายหน่อยเอวิ
อืม
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกันเหรอคะวันนี้เด็กๆ
ยุงมาแล้ววะ
เที่ยวให้สนุก
มาลอยกระทง
ลอยกระทงความดื้อไปทิ้งกับแม่น้ำปิงซะ
<laughs>
ตรงโซนนู้นนะคะก็จะเป็นกระทงนะคะหนึ่งห้องต่อหนึ่งห้องนะคะต่อหนึ่ง
น้อง
เขา
อันนะคะ
มาได้ไงเนี่ย
จะแจกหนึ่งทีหนึ่งอัน
ซึ่ง ถ้าเกิด หนึ่งห้องต่อหนึ่งอันนะคะ ใครแล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีการทำกระทงให้ตอนกลางวันนะคะ ข้างๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเม็ดโฟมนะคะ นี่ก็จะเป็นใบตองไม่ใช่ใบเตยเฮ้ยใบตอง
ใบตองใบตองถูกแล้ว
ใบตองนะคะ ซึ่งเขาก็จะเอามาม้วน ซึ่งตอนนี้ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นดอกเราไม่รู้จักดอกอันนี้นะคะ
<laughs> ดอกกล้วยไม
แล้วก็ ดอกก้ล้วยไม้โอเค
โอเค
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น
อืม
ผางประทีป
ผางประทีป
ยุงแหวะเต็ม
พูดภาษาอังกฤษนะคะ
เออ
เอามาตัวก็อันฉีดนั่น
พูดว่า ผางประทีปภาษาไทยพูดว่าผังประทีป
ถ้าขึ้นไปเอากระทงลงมาเอามาตัว
เออ <laughs> เอาเตะเอาเตะ
คนอังกฤษพูดไม่ค่อยชัดไงผาง
อ่า
นี่ไงกับข้าวมาแล้ว
ประทีป
เออ
อยู่
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นธูปนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าธูปภาษาอังกฤษเรียกว่าทูบ
อืม <laughs> YouTube
ว่าไปเรื่อย ภาษาไทยนี่ก็ดู
เจอแล้ว
ถูกนะ
ที่มาของ YouTube ก็คือทูบนี่เอง
ประเทศไทย
ขอบคุณค่ะ
ทำไม แม่
เดี๋ยวพี่เอาน้ำมา
เรียนสมัยอยู่ป .5
อ่ะ ซึ่ง ทุกคนรู้ไหมคะว่า กระทงนะคะ
สอน
เออ
ภาษาไทยเรียกว่ากระทง
ครูดม
ภาษาอังกฤษเรียกว่ากระทง
กระโถง
กระถง
กระถง
ซึ่งอันนี้นะคะก็สร้างบรรยากาศให้สวยงามมากๆเลยกันเขานะคะจะมีตรงถาดตรงนี้นะคะ
เออสวยสวย
ข้างในก็จะเป็นตัวไฟซึ่ง
ระวังร้อนระวังร้อน
นำแก้วมาครอบนะคะ ข้างบนจะร้อนมากๆ แต่ข้างล่างจะไม่ร้อน
ทางเหนือเรียกว่าผางประทีป
อืม
เนี่ยผางประทีป
ผางประทีป โอเคต่อ
อ่ะก็เดี๋ยว เรามากินข้าวริมน้ำนะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าตรงต้นไม้นี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
อุ้ย
ดูสิคะ
ไปเลยเดินโชว์เลย
ดูสิคะ เป็นไฟแบบนี้เลย
อืม
เขาจะติดไฟแบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่ง
สวยสวย
ก็มีคนมาลอยกระทงแล้วบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราเห็นกระทง ซึ่งตอนนี้กระทงหาย
<laughs> โอเค
อ่ะ วันนี้นะคะ วันลอยกระทงก็เป็นวันที่เรานะคะจะมาขอโทษนะคะ เจ้าแม่ธรณีนะคะ
อืม
ที่เราทำแม่น้ำสกปรก
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
เจ้าแม่คงคา
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซึ่ง
เป็นการบูชาพระแม่คงคา
ใช่ ค่ะ ซึ่ง อันนาอยากลอยกระทงไหมคะ
ลอยกระทง
ลอยกระทง
ซึ่งใครนะคะที่จะลอยกระทงนะคะ แล้วไม่มี แล้วก็ไม่มีไฟ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เอามาให้ลูกอันนี้คือ
ด่าอู้คนเดียว
น้ำ แก้วน้ำโอเค ซึ่ง
เห็นไหมเดี๋ยวเรา
จะอธิบายอะไรอ่ะลืมแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวกันนะทุกคนขอเวลาคิดแป๊บนึงโอเค
เออ
พูดได้เรียบร้อยละซึ่งใครนะคะที่จะจุดธูปจุดเทียนนะคะจุดธูปจุด
เดี๋ยวพี่เข้ามาแม่
ผังประทีปนะคะ
เอาแก้วมาก่อนนะ
ก็ สามารถที่จะ
จะเอาน้ำมานะคะ
ไปหยิบไฟจากตรงนั้นได้นะคะ เขาจะมีไฟให้นะคะ แล้วเราก็นำมาจุดเองนะคะ แล้วก็วางไฟไว้ที่เดิมค่ะ ซึ่ง โรงแรมนี้นะคะ มีชื่อว่า
เอาน้ำมาให้หน่อย
อะไรอะ
เดี๋ยวไปบอกแม่ก่อน
อรุณธารา
อรุณธารา อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศสดชื่นนะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยก็น่าจะแบบมีหมอกเยอะแน่ๆ แล้วก็ซึ่งอากาศก็ต้องเย็นนะคะ เพราะว่ามันจะติดแม่น้ำอะไรด้วย กลางคืนก็อย่าลืมระวังยุงกันด้วยนะคะ เพราะว่า ติดแม่น้ำเนาะ ยุงก็จะทำไข่อยู่แถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะ ไป เดี๋ยวเรานะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปเดินรอบๆนี้ไป เราจะพาทุกคนไปดูสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะเห็นแต่วิวด้านบนนะคะ ไม่ได้เห็นวิวด้านล่าง เดี๋ยวเราจะพามาดูวิวด้านล่างกัน ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าที่เขาปลูกต้นไผ่เขาจะเอาไปให้หมีแพนด้า เอ้ย ล้อเล่นค่ะ ต้นไผ่นี้นะคะเขาปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ บรรยากาศกลางวันต้นไผ่จะสวยนะคะ เพราะว่าสีมันจะเป็นเขียวอ่อนๆ นี่ค่ะต้นไม้ บรรยากาศนี้ก็จะไม่ได้มืดมน นี่ คือสระน้ำจ้า อันนี้ก็คือที่ ล้างตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างตัว ซึ่งอันนี้นะคะ ทุกคนเห็นห้องเราไหม ห้องเราคือชั้นที่2นะคะ มองลงมาก็จะเป็นสระน้ำ ซึ่งเรานะคะได้ทำการมาเล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งน้ำก็เย็น แต่เราอิจฉาบรรยากาศมากเลย บรรยากาศเวลาเนี้ยน้ำมันไม่เย็นเลย แต่กล้อง แต่ว่าตอนที่เรามาเล่นกันอ่ะ มันเย็นมากๆนะคะ นี่คือ swimming pool นะคะ อันนี้นะคะเปิดทำการตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ จนถึง 7 โมงนะคะ หรือ 1 ทุ่มนั่นเอง จนถึง 1 ทุ่มนะคะ เขาจะให้เล่นน้ำตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มตรงนะคะ ซึ่ง บรรยากาศก็สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากมาเล่นน้ำอะไรพวกนี้นะคะ มาที่ อรุณธาราใช่ไหม
ใช่
โรงแรมอรุณธารานะคะ ก็อย่าลืมฝากชื่อโรงแรมเอาไว้ด้วยนะ นี่ไม่ใช่โฆษณาสปอนเซอร์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายตากล้องก็ไม่ได้จ่าย นะคะ เดี๋ยว เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศแถวๆแม่น้ำกันเลยค่ะ ว่าตอนลอยกระทงเนี่ยมันหวาดเสียวไหมอะไรไหม คนอาจจะได้รู้กันเนาะเผื่อบางคนแบบว่ามาแล้วไม่กล้า กลัวว่ามันจะระดับสูง ซึ่งระดับต่ำมากๆ ไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่อินนะคะ เป็นคาเฟ่อินอยู่ตรงนี้ โอ้ย ตกใจหมด สนามหญ้าก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคน อาหารของเรานะคะก็จะมาเร็วนิดๆ ใครที่มาว่ายน้ำตอนกลางวันอะไรบ้างนะคะ ก็ ถ้าเจอเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ขอเมนูอาหารแล้วก็สั่งไว้นะคะ ซึ่งอาหารของเราก็จะมาเร็วกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสั่งไว้ตั้งแต่กลางวันแล้ว คน คือขอใช้เสียงเบาๆนิดนึงนะคะเพราะบรรยากาศแถวนี้มีคนอยู่เยอะนะซึ่งเขาก็จะประดับไฟอะไรไว้ตรงนี้นะคะซึ่งตอนเวลานี้นะคะตอนนี้เป็นเวลา 6:08 น.ซึ่งตั้งแต่6 โมงเลยเนี่ย
โชคดีฝนไม่ตก
เขาก็จะเอากระทงลงมาปล่อยซึ่งเราก็มีกระทงที่เรานะคะได้ซื้อมาแล้วด้วยนะ ห่วงยาง ที่เอาไว้ช่วยเหลือคนมีครบค่ะ
ร้อยยังคะ ยัง
นี่คือกระทงที่ไม่ได้จุดไฟแล้วมันก็มาขังตรงนี้คนเขาเปิดกระทงแล้ว
<laughs>
สิ่งที่ทุกคนเห็นนะคะไม่ใช่ผักตบชวาแต่อย่างใดแต่มันคือกระทงนั่นเองเป็นกระทงที่เขาจุดไฟแล้วก็ไม่ได้จุดไฟนะคะ ซึ่งใครนะคะที่ไม่อยากจะสัมผัสกับกระทงนะคะเอากระทงนะคะไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ เอาวางไว้ที่น้ำอย่างนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้เหมือนเขาจุดโคมเลยแต่เราไม่เห็นนะคะทุกคนมันมีกระทงมาขังตรงนี้ด้วย นี่ก็เป็นกระทงสวยๆด้วยนะคะตรงนี้ เราจะเกี่ยวออกก่อนไม่งั้นมันจะติด จ้า เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ใครนะคะที่อยากได้วิวบรรยากาศสวยๆนะคะก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกันตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์ของโรงแรมอรุณธารานะคะซึ่งเป็น ที่ที่หนึ่งนะคะที่สวยงามมากๆเดี๋ยวกระทงนี้มันยังไม่ไปไหนนะทุกคน โอเคเรียบร้อย ซึ่งจะมีเสื้อชูชีพอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเสื้อชูชีพตัวนี้นะคะก็ใครที่กลัวหรืออะไรประมาณนี้ใครที่จมน้ำนะคะก็เดี๋ยวเขาจะเอาเสื้อชูชีพนะคะให้ลงไปข้างล่าง ทุกคนเขาจุดพลุกันทุกคนได้ยินเสียงไหม มัน น่าจะแบบสวยอยู่เนาะเราอาจจะไม่เห็นเดี๋ยว เรานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนดูบรรยากาศค่ะกระทงอยู่เต็มแม่น้ำไปแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่า เต็มมากนะคะ เดี๋ยวเรานะคะขึ้นไป รับประทานอาหารกันดีกว่าและเดี๋ยวเราก็จะถ่ายมาเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันนะว่าเรามีอะไรบ้าง นี่กระทงของเรา นี่ก็เป็นกระทงนะคะ ซึ่งเป็นกระทงของ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่หรอก อันนี้เป็นกระทง
ของเรารูปหัวใจ
ใช่ อันนี้คือกระทงของเรา
อืม
ซึ่งก็จะมีกระทงสองอันนี้นะคะ อันนี้นะทุกคนคล้ายกับกระทงที่เราซื้อมามากๆเลยนะคะ แต่ของเรานะคะจะเป็นรูปหัวใจ
โอเคขึ้นไปดูไป
ดูดิ ดูแล้วรู้สึกสงสารกระทงเลย
ไปดู อืม
อันนี้ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
อ๋อ อ่ะคุณยายมาตรงนี้ เอาบรรยากาศนี่แหละ
นี่คือเมนูอาหารนั่นเองนะทุกคน
ฮัลโหล หนึ
แบ่บนี้เลย
งสองสาม
เดี๋ยวให้คุณยายถ่ายเสร็จก่อนนะคะ
เฉพาะยายก่อน
แม่ขอกินด้วย
พี่ได้ถ่ายงานก่อน
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
ไหนแม่จะถ่ายตรงไหน
อาหารบนโต๊ะของเรานะคะ
ใครเอาไฟมาเนี่ยชุดไหนมาเปิด
กระทงตอนนี้เรามีอยู่หลายอันมากเลยนะ
พี่เอาไป
ทุกคนอันนี้คือ
เออ
ต้มยำนะคะ ต้มยำ อันนี้คือเมนูเด็ดค่ะต้มยำค่ะทุกคน
หนึ่งสอง
สาวน้อยกินอันนี้เป็นต้มยำค่ะทุกคน
ผีเสื้อออกแล้วหนึ่งสอง
เมนูเด็ดของที่นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไก่ทอดหรือ กุ้งทอดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ ทุกคนจะฟังเสียงนะ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มา ถ้ามีไมค์มันจะดีกว่านี้ อ่ะก็ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ไปลอยกระทงเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ ร้อน เดี๋ยวขอพักไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ เจอกันไม่ใหม่หรอก เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวอีกสักพักก็เจอกันแหละอ่ะ บ๊ายบาย
อ่าโอเค
โอ้ยลอยกระทงเป็นรูปหัวใจ
น่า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 ทูบจะจุดโดนหนู
โอเค
นี้ลง จับนี้ลงน้ำเลยนะยืนขึ้นไม่เชื่อ ปล่อยมือยาวๆลง ขอทูบก่อน ขอทูบ ไปแล้วบ๊ายบายกระทง บ๊ายบายกระทงก่อน
บ๊ายบาย
ถ่ายตอนที่ได้ ที่ได้ลองตกน้ำนะผลักกระทงไปหน่อย ผลักไปหน่อยสิลูก บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะ
พี่ด้าผลักน้ำแบบนี้ น้องดูแม่ น้องดูแม่ หนูไม่ดูแม่แล้วหนูพาไปวิ่งไม่ได้
เมื่อกี้นะคะที่เรานะคะได้พาทุกคนนะคะ ไปชมห้องนอนนะคะ ที่เป็นห้องที่อยู่ในโรงแรมตรงนู้นนะคะ แล้วก็พาทุกๆคนนะคะมาชมเกี่ยวกับ ในริมน้ำนะคะ ว่าในโรงแรมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างพาชมสระว่ายน้ำแล้วก็ พาทุกคนนะคะ ไปดูตอนที่พี่ด้าและคุณแม่แล้วก็น้องสาวนะคะ ไปลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็เหลือตอนสุดท้ายคือเราจะปิดคลิปแล้วตอนนี้นะคะก็จะมีคุณยาย คุณน้าอันนาคุณแม่
กินหมดเกลี้ยงแล้ว
ใช่กินหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ
เหลือแต่กระทงยังกินไม่ได้
แทนบรรยากาศ
แม่ก็กลับมาท้อง
สองคนนี้ยังไม่ได้ลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปลอยเนาะแล้วก็วันนี้นะคะ
อ่า โอเค
ก็ เรานะคะจะต้องสวัสดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิป
เตรียมพร้อมนะคะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเค 1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้คลิปนี้นะคะถึง1 ล้าน subscribe นะคะ เพราะว่าอาจารย์มนตรีเป็นคนขอมานั่นเอง แล้วก็ถ้าได้นะคะ อาจารย์มนตรีจะพาไปไหนคะ
ไปอเมริกา
โว้ กดไลค์กันมาเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะตามไปอเมริกาด้วยโอเค
ได้ได้ได้
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน
ขอให้รวยๆ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ่า ขอให้มีความสุข วันลอยกระทง